สำหรับคันนี้เป็นตู้ปิดขบวน สวยมากๆ เก้าอี้นั่งสีแดง สิงค์ล้างมือ อ่างล้างหน้าก็ถูกทำความสะอาดไว้เรียบร้อย สำหรับตู้นี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ รถคันที่ 5 นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำติดแอร์ รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้ชมกันอีก อันนี้เป็นตู้ JR West ค่ะ ตู้นอนมีด้านบนแล้วก็ด้านล่าง สามารถที่จะปรับเป็นทั้งพื้นที่นั่งแล้วก็พื้นที่นอนได้ มี4เตียงค่ะบนล่าง สวยสะอาด แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ นำตัวอย่างมาให้ชมสักตู้ค่ะ นี่คือ คันที่จะไปเชียงใหม่ในบ่ายวันนี้ กับกิจกรรมต้อนรับนักศึกษาใหม่มช.ส่วนห้องนี้ก็จะสำหรับพนักงาน ถือว่าเป็นสัดส่วนจริงๆค่ะสำหรับ JR สำหรับห้องน้ำก็มีทุกตู้ค่ะ มีทุกคัน